สวัสดีครับพบกับแชมป์โตโยต้าโคราชนะครับหนึ่งเก้าแปดแปดอีกแล้วครับวันนี้ก็จะพามารีวิวเจ้าสองคันนี้เลยนะครับเป็น รีโว่นะครับสี่ประตูนะครับในรุ่นของ GR Sport นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นในตัวของแปลงโฉมนะครับให้เป็น GR เช่นเดียวกันพาไปดูตัวนี้ก่อนนะครับว่ามีลักษณะพิเศษเด่นๆอะไรบ้างนะครับมาดูทางด้านตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสี่ประตูนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยกันเป็น GR แท้ๆนะครับตัวนี้ลักษณะหน้าตาตัวนี้ของเขานะครับก็จะดูดุดันนะครับเป็นพิเศษนะครับตัวนี้มูลค่านะครับของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบวกมูลค่าสีขาวมุกนะครับ หนึ่งหมื่น บาทจะเป็น หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะฮะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะครับมีโลโก้ GR Sport อย่างชัดเจนนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับแล้วก็เรื่องของความอัจฉริยะของเขาก็จะเป็นในเรื่องของ ตัว Toyota Safety Sense นะครับไม่ว่าจะเป็นเรดาร์นะครับผมจะอยู่ทางด้านกระจังหน้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับตกแต่งตัวนี้นะครับตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของ GR มากยิ่งขึ้น มีเซ็นเซอร์นะครับตัวมุมแก้มซ้ายขวาของเขาด้วยนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้ตรงไฟตัดหมอกมาพร้อมกับล้อแม็กตัวนี้เลยครับลายเท่ๆของ GR Sport นะครับตัวนี้จะดูแบบดุดันให้อารมณ์แบบว่าโหดๆหน่อยนึงนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นตัวบันไดข้างนะครับก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับตัวนี้ตกแต่งแล้วนะครับเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับให้กับลูกค้านะครับก็จะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับติดคิ้วกันศาสตร์นะครับใส่ตัวเบ้ารองมือเปิดประตูนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นพิเศษนะครับอยากได้แบบไหนจัดให้ได้ทุกอย่างนะครับลายสติกเกอร์แบบนี้นะครับ GR เท่านั้นนะครับอ่าเราสามารถทำได้แล้วก็จะมาทางด้านหลังครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอ่า roll bar roll bar ก็จะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับพร้อมกับซุ้มล้อซุ้มล้อก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว GR Sport เช่นเดียวกันสีตัวเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีแถบสีดำเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปดูทางด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเขาเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับกันชนท้ายนะครับสีดำดุดุเลยครับอ่าแล้วก็มีตัวสัญญาณนะครับเซ็นเซอร์นะครับด้านท้ายมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะ Blind Spot Warning นะครับตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนจุดอับสายตานะครับขณะมีรถ วิ่งมานะครับข้างๆเรานะครับเขาก็จะแจ้งเตือนเราด้วย แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ตัวฝาท้ายของเขาก็จะมีชุดผ่อนแรงท้ายนะครับ มือเดียวสามารถเปิดขึ้นได้นะครับ เบามากนะครับ แล้วก็ตัวกระบะ liner นะครับ ก็จะเป็นแบบไม่มีขอบนะครับโอเคแล้วก็มีโลโก้ GR Sport ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวที่แปลงโฉมให้เป็นแบบ GR Sport เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยครับ อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรุ่นตัว สี่ ประตูยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ราคาลดลง เจ็ดพัน บาท จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ แปลงยังไงให้เหมือนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ใส่กระจังหน้า GR Sport มาให้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ GR เช่นเดียวกันนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะพิเศษอยู่แล้วนะครับ ว่ามีเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีมาให้นะครับ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ อ่าล้อแม็กเราก็ใส่มาให้เป็นลายเดียวกับ GR เป๊ะๆนะครับ ก็จะเป็น GR Sport เลยมาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ ที่เหมือน GR นะครับ สีขาวเข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็เพิ่มแถบดำมาให้ด้วย เราสามารถตกแต่งได้ทุกอย่างนะครับ รวมไปถึงตัวสติกเกอร์เราก็ติดมาให้นะครับ ของ GR Sport แท้ๆนั่นเอง ด้านท้ายนะครับ จริงๆแล้วสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากแต่งให้เหมือนขนาดไหนนะครับ หรือว่าเอาตามงบประมาณที่ลูกค้ามีก็ได้นะครับ ตัวนี้เราก็แต่งมาโชว์เป็นพิเศษนะครับ ก็ยังไม่ได้ เรียกว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเหมือน GR แท้ๆของเขานะครับ ก็จะมีลายสติกเกอร์ให้นะครับกันชนท้ายนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ท้ายของเขามีอยู่แล้วนะครับ แต่ขาดเรื่องของระบบอัจฉริยะนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะครับ เราก็เน้นเป็นตัวนี้แล้วก็เอามาแปลงก็ได้นะครับ ตัวกระบะ liner นะครับ สามารถใส่แบบไม่มีขอบก็ได้นะครับ เราก็มีบริการให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน หรือว่าเป็นกระบะ liner แบบมีขอบใส่ roll bar เหล็กเข้าไปนะครับกันชนท้ายเหล็กเปลี่ยนได้ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าสองคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GR Sport แท้ๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวยกสูงเกียร์ออโต้ก็สามารถอัปเกรดแปลงโฉมให้ได้ อย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ผมอยู่ที่งบประมาณของคุณลูกค้าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับผม YouTube Channel หรือว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อทุกช่องทางนะครับ ใครที่สนใจอยากแต่งอะไรเป็นพิเศษก็ติดต่อแชมป์มาได้ครับ โอกาสหน้าจะพาไปรีวิวรุ่นไหนกัน ฝากติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ